สวัสดีคุณทุกท่านกันด้วยนะครับ เจอกับผมอีกแล้ว one G TV Studio นะครับ คลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนเพื่อนผม สมัคร Email นั่นเองนะครับผมใครที่ยังสมัครไม่เป็นนะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม เราจะทำเป็นอย่างแน่นอนครับผม โอเคฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ งั้นเราไปเริ่มสมัครกันเลยครับทุกคน let's go
One hour later.
ผมก็จะบอกอย่างนี้ครับ ทุกคนก็การที่เรามี Email เป็นของตัวเองแล้วนะฮะ การที่เราจะสมัครโคนามินะครับผมมันก็ง่ายนะครับผม แล้วก็ซื้อ ไอ ดี เกมมานะครับผม แล้วเราอยากจะเปลี่ยนเป็น Email เป็นของตัวเองเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้นะครับผม ถ้าเรามี Email เป็นของตัวเองแล้วนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะฮะก็ให้ทุกคนนะครับผมกดเข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะครับผม แล้วก็กดไปที่รูป Account ของเรานะครับผม ตัวนี้เลยนะฮะ กดเข้าไปครับผม จากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ ให้กดตรงไปที่ลูกศรเล็กๆนะครับผม แตะเข้าไปนะครับผม มันก็จะโชว์ Email ทั้งหมดของเรานั่นเองนะครับ อ่า ผมก็มีทั้งหมดสามบัญชีนะครับผม นี่คือบัญชีสำรองของผมนะ ถ้าเราอยากจะสมัครใหม่นะครับผม เราก็แตะเข้าไปที่รูปตัวบวกนะครับผม ตัวนี้เลยครับผม เพิ่มบัญชีนะฮะ โอเค แล้วก็ให้กดคำว่าสร้างบัญชีนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับผม ให้กดแตะเข้าไปนะครับผม แล้วก็เลือกบรรทัดตัวแรกเลยนะครับผม โอเค กดแตะเข้าไปนะฮะ จากนั้นนะครับเขาก็จะเริ่มให้เราสมัครแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ชื่อไปเลยครับผม แล้วก็กดตั้งชื่อของเราเข้าไปนะครับผม จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มในการสมัครแล้วนะครับผม ก็คือจะใส่ชื่อนะครับ อันนี้ทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับผม อ่า ผมก็จะใช้เป็นชื่อนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเบลอไว้นะครับผม เพื่อความปลอดภัยของตัวผมด้วยนะครับ การ Email หายนั่นเองนะครับผม อันนี้ โอเค ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วก็ให้กดถัดไปได้เลยครับผม ตัวที่บรรทัดที่สองนี้เขาไม่บังคับนะครับผม แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับทุกคน โอเค ผมก็จะใส่ตามอายุนะครับ อันนี้ก็คือ ใครที่ อายุยังไม่ถึงสิบห้าปีก็ ให้ใส่ตามผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยนะครับผม เวลาที่เราจะสมัครโคนามินะครับเขาก็ จะให้อายุเกินสิบห้าปีขึ้นไปถึงจะผ่านนะฮะอ่าอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมอ่ะใส่ตามผมก็ได้นะครับ พอใส่วันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วก็เลือกเพศนะครับผมก็ใส่เป็นเพศชายนะครับ โอเค แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับผม อ่าวิ่งเข้ามาหน้านี้แล้วทางระบบเขาก็จะจัด ตัว บัญชี Email นะครับผมให้เราอัตโนมัตินะครับถ้าเราจะจะ ทำเองก็ได้นะครับผมให้กดเลือกตัวที่สามนะครับแต่ทีนี้ผมจะเบอร์ตัวที่ผมต้องการเอาไว้นะครับผมก็คือตัวที่สองนั่นเองนะฮะ โอเคผมก็จะเลือกเอาตัวนี้เลยนะครับผม จัดไปครับผม พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับให้เรากดถัดไปเลยครับผมทีนี้นะฮะเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับผมหรือว่าตั้งรหัสผ่านของเราเองนะครับอันนี้ก็ให้ทุกคนนะครับผม เตรียมปากกาไว้เลยนะครับผมการลืมนะฮะก็ให้เราจดเอาไว้นะครับแล้วก็พิมพ์ลงไปตามด้วยนะฮะ โอเคหรือว่าเราจะพิมพ์ก่อนแล้วค่อยจดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับผมหรือว่า บันทึกไว้ในกับโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับอันนี้สำคัญครับผม มีแค่ Email แต่ไม่มีรหัสผ่านก็ไม่ได้นะครับผมมันต้องมีทั้งสองอย่างด้วยนะฮะโอเค นี่ครับผมแล้วก็จะสร้างบัญชีสำเร็จแล้วนะครับนี่คือบัญชีของผมนะครับที่สร้างใหม่นั่นเองนะฮะ โอเคกดถัดไปครับผม ทีนี้ก็เขาก็จะให้เราอ่านข้อกำหนด อะไรนี้แหละนะฮะใครจะอ่านก็อ่านนะครับส่วนผมนี้จะเลือกแบบทางลัดครับผม ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับมันก็จะมีคำว่าฉันยอมรับนะครับให้เรากดตรงรูปสีฟ้าเข้าไปเลยครับผมปุ่มสีฟ้านี้นะ สีน้ำเงิน โอเคแล้วก็กดแตะเข้าไปเลยครับทุกคน หลังจากที่เรากดยอมรับแล้วนะครับ ทีนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เราก็จะได้บัญชี Email มาใช้งานแล้วนะครับผม แล้วก็ทางระบบนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าเดิมนะครับผมที่เราเข้าใน Google นั่นเองนะครับผม ทุกคนก็น่าจะจำกันได้นะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าหลักนั่นเองนะฮะ นี่ครับผมมาแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับผมให้เราไปเช็คดู Email ที่เราสมัครเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับผมให้กดเข้าไปที่รูป Account เราเหมือนเดิมนะครับผมอ่า ตัวนี้เลยนะครับผมเหมือนเดิมเลยครับ ตอนที่เราเริ่มสมัครนั่นแหละนะฮะอ่าแล้วก็กดตรงที่รูปลูกศรเล็กๆนะครับผมสังเกตดูจะมีเลขสองบวกเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งบัญชีนะ นี่ครับผม บัญชีล่างสุดเลยนะครับผมที่ผมสมัครเมื่อกี้นี้นะครับอ่าทีนี้ก็ Email สำรองของผมก็จะมีทั้งหมด สี่ บัญชีด้วยกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม ง่ายๆแค่นั้นเองถ้าทุกคน ตั้งใจทำนะครับผมดูให้จบคลิปแค่นี้ก็ทำเป็นอย่างแน่นอนแล้วก็จะมี Email ไว้ใช้งานอย่างแน่นอนครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ผม one G TV Studio ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม